น้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงศัตรูพืชสูตรขมิ้นชัน คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าแมลงศัตรูพืชที่มักเป็นวายร้ายทำลายไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวของเรานั้นสามารถขับไล่ได้ด้วยสมุนไพรน้ำหมักทำเองง่ายๆไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีเลยแม้แต่น้อยแถมราคาไม่แพงเป็นมิตรกับทั้งคนปลูกและคนรับประทานในคราวเดียวสูตรผสมที่ได้จากการนำพืชสมุนไพรที่มีสารออกฤทธิ์ในการไล่แมลงหลายชนิดมาประยุกต์ใช้ร่วมกันจึงสามารถครอบคลุมการกำจัดโรคและแมลงได้มากกว่าสูตรใช้พืชชนิดเดียวส่วนประกอบมีขมิ้นชันครึ่งกิโลกรัมนำมาตำให้ละเอียดเติมน้ำไป ยี่สิบ ลิตรหมักทิ้งไว้ สอง วันจากนั้นกรองเอาแต่น้ำซึ่งน้ำที่ได้นี้จะเป็นน้ำขมิ้นชันเข้มข้นวิธีใช้นำไปผสมน้ำเพิ่มอีก แปด ลิตรแล้วทยอยนำไปใส่กระบอกฉีดพ่นไล่แมลงศัตรูพืชจำพวกหนอนกระทู้ผักหนอนผีเสื้อด้วงงาช้างแมลงวันทองมอดรวมถึงไรแดงเพราะในขมิ้นชันมีส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยที่ศัตรูพืชเหล่านี้ไม่ชอบนั่นเอง สนับสนุนเคล็ดลับฟาร์มสุขโดยคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี